คุณผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งวันนี้เราได้หลักฐานใหม่มาประเด็นก็คือการตายของชาวรัสเซียคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่บอกว่าโดนแทงใช่ไหม
อืม
ที่บ้านเช่าหลังบ้านเนี่ยเขาปลูกฟาร์มกัญชาชื่ออะไรนะอาเธอร์
ค่ะ บะอ่าเธอค่ะ
คุณผู้ชมจำได้ไหมอาเธอร์ที่ไปนอนตายอยู่หลังบ้านแล้วคดีนี้กลายเป็นว่าเพื่อนซึ่งรู้จักอาเธอร์บินหนีไปที่ตุรกี
ตุรกี
หนีไปเลยนะฮะขอย้อนภาพกลับไปตอนเจอศพอาเธอร์หน่อยนะฮะแล้วคำถามก็คือว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะตัวอาเธอร์เองเนี่ยตอนที่ไปเจอเนี่ยโดนมีดแทงตาย
อืม
ทางฝั่งของคนร้ายเนี่ยจากข้อมูลคือหนีไปแล้ว
ค่ะ
จนกระทั่งเราเองเนี่ย ไปเจอว่า ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมครับ
อืม
มันจะมีเส้นทางของคนร้ายที่บินหนีไปที่ทำเป็นเพจอะเอาขึ้นจอมาหน่อยสิฮะ ที่ว่าบินไปตุรกี เพราะหลังจากเกิดเรื่องเลยเนี่ยณตอนนี้คุณผู้ชมครับคนร้ายเนี่ยชื่อว่าบาเลยนะ
บาซู
บาซูไม่ใช่วงดนตรีนะฮะแต่เป็นชื่อของคนร้ายและจึงมันมีหน้าคนร้ายด้วยนี่ใช่ไหม
ค่ะ
โดยเหตุการณ์ทั้งหมดวันนี้ข้อมูลใหม่ก็คือวงจรปิดใช่ไหมเมย์
จะเป็นวงจรปิดเส้นทางหลบหนีหลังจากก่อเหตุแล้วของนายบาซูเนี่ยนะคะก็คือวันที่ สิบสอง มีนาคมตอนประมาณทุ่ม สิบห้า นาทีเป็นภาพกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมค่ะที่เห็นทางด้านนายบาซูขี่มอเตอร์ไซค์ก็คือ พี ซี เอ็กซ์ สีแดงหลบหนีเนี่ยนะคะคือมีหลายมุมด้วยกันทั้งมุมที่ออกจากซอยน้ำใสคือซอยที่เกิดเหตุซอยฆาตกรรมเนี่ยค่ะบักโตวานี่ก็คือชื่อแรกของเขาบักโตวาบาซูนะคะก็มีการขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้หนีมีสองมุมด้วยกันค่ะเปิดต่อเนื่องกันไปเลยก็ได้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งค่ะเป็นเส้นทางบริเวณถนนเจ้าฟ้าตะวันตกค่ะก็จะเห็นบาซูเนี่ยขับไปตามเส้นทางต่างๆด้วยความรวดเร็วทั้งหมดเนี่ย
คนเดียวเหรอ
คนเดียวไปคนเดียวค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปคนเดียวทั้งหมดเนี้ยเป็นเส้นทางเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปสนามบินภูเก็ตแล้วก็ออกจากภูเก็ตคืนนั้นเลยคือสี่ทุ่มกว่านั่นเองค่ะ
แสดงว่าฆ่าวันที่
สิบสอง มีนาคมตอนประมาณก่อนทุ่มแล้วก็ออกจาก
แล้วออกไป สิบสองเลย
ใช่สิบสองเลย
ฆ่าเสร็จไปเลยเดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมฮะมันแปลกตรงที่ว่าคุณผู้ชมสังเกตว่าคนเราเนี่ย การจะบินกลับประเทศมันต้องจองตั๋วล่วงหน้านะฮะ
อืม
มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเรื่องนี้กำลังสอนว่านี่คือการวางแผนฆ่าหรือเปล่า
อืม
คุณผู้ชมอย่าลืมอ๋อเพราะเรามีภาพตอนที่เมื่อวานนี้ทีมงานเอาภาพอาเธอร์มาตอนที่อยู่หน้าบ้านใช่ไหม
อืม
มันจะมีวงจรปิดเอามาคู่กันหน่อยสิฮะ
ค่ะ
มันจะมีภาพอาเธอร์ตอนมาถึง
ใช่ขับรถเช่าสีขาวอะค่ะเก๋งสีขาวที่เป็นรถเช่า
เออ นี่คือตอนที่บาซูมันเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ขวามือคือตอนอาเธอร์มาถึงคุณผู้ชมครับแสดงว่าเรื่องนี้มันเป็นการนัดกันให้มาเจอหรือไม่เพราะอย่าลืมว่าบ้านเช่าหลังนี้เป็นบ้านเช่าของบาซูซึ่งเขาเช่าเอาไว้แล้วก็เรียกอาเธอร์ให้มาหาตอนอาเธอร์มาหาคือภาพขวามือนะฮะขาวดำที่คุณผู้ชมเห็นพออาเธอร์มาหาเนี่ยอาเธอร์เนี่ยขาดการติดต่อกับแฟนสาว
อืม อืม อืม
แฟนสาวเนี่ยตามหาอยู่สองวัน
ค่ะ
ส่วนไอ้ฆาตกรวันนี้ที่เราเพิ่งได้ภาพใหม่ๆมาเนี่ยก็คือทางซ้ายมือ ฆ่าเสร็จบินกลับได้เลย แสดงว่าเองล็อกวันไว้แล้วหรือเปล่า
อื
แล้วปมเนี่ยมันจะแค่จากเรื่องตอนนั้นเขาบอกปมว่าอะไรนะเมย์
คือเหมือนน่าจะทะเลาะกันประเด็นเรื่องกัญชาหรือเปล่า
เรื่องกัญชาหรือเปล่า แต่คำถามคือถ้าทะเลาะกันด้วยเรื่องกัญชาจนกระทั่งเขาเรียกอะไรบันดาลโทสะหรือไม่เนี่ยนะ
อืม
จริงๆมันก็ยังไม่ควรจะหนีกลับประเทศได้
ค่ะ
ยกเว้นว่า มันล็อกวันจองตั๋วล่วงหน้าแล้วนัดเขามาหาฆ่าเสร็จบินหนีกลับได้เลย ล่าสุดวันนี้ชาวบ้านนะฮะคุณกล้วยใช่ไหมเมย์ที่เปิดเผยเรื่องนี้เขาเล่าว่ายังไง
คุณกล้วยค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเพื่อนบ้านค่ะก็เล่าบอกว่าจริงๆบาซูเนี่ยย้ายมาอยู่บ้านที่เกิดเหตุเกือบจะหนึ่งปีแล้วนะคะแต่ว่าคุณกล้วยก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไรแต่ที่สังเกตเนี่ยก็คือทุกวันในช่วงค่ำจะมีชาวต่างชาติคนอื่นแวะเวียนมาที่บ้านบาซูบางครั้งก็จะมีผู้หญิงไทยมาด้วยนะแล้วก็บ่อยๆที่การรวมตัวของชาวต่างชาติกลุ่มนี้ก็จะมีการเอะอะโวยวายเสียงดังแต่วันรุ่งขึ้นก็เห็นดีไปมาหาสู่กันเหมือนเดิมเนี่ยนะคะจนกระทั่งกลางดึกวันอาทิตย์ที่สิบมีนาคมเนี่ยลูกสาวเห็นว่ามีการทะเลาะกันเสียงดังแล้วก็วันนั้นเนี่ยเห็นบาซูกับอาเธอร์เนี่ยทั้งคนก่อผู้ต้องสงสัยกับทางด้านอาเธอร์คนตายเนี่ยชกต่อยกันในบ้านจนลามออกมาที่หน้าบ้านซึ่งก็มีพยานเห็นหลายคนนะว่ามีรอยเลือด
เขียน คนเราจะ คนเราจะกลับเนี่ยมันซื้อตั๋วบินกลับไม่ได้เลยถูกไหมเมย์ไม่ได้ถูกไหม
อืม ค่ะ
เออแล้วมันมาซื้อตั๋ว แล้วมันมาทะเลาะกันวันนั้นเลยเหรอ
ใช่คือก่อนหน้านั้นน่ะก็มีการทะเลาะกันเมื่อวันที่สิบมีนาคมอะค่ะแล้วก็
รอบหนึ่ง
รอบหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ตอนนั้นน่ะมีเพื่อนๆเขาบอกว่าวันที่สิบมีนาคมนะรอบหนึ่งแล้วก็มีเพื่อนๆ หกเจ็ด คนมาพยายามช่วยกันแยกห้ามแล้วเสร็จอาเธอร์เนี่ยก็ขับเก๋งสีขาวกลับจนสุดท้ายเนี่ยสิบสามมีนาคมเขาถึงมารู้ว่าอ้าวมีศพ ตายอยู่ในบ้านหลังนี้หรอตำรวจเขาก็มาค้นบ้านของบาซูเพราะว่าเมียแจ้งว่าหายไปสองวันแล้วหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วเจ้าของรถเช่าก็ตาม จี พี เอส มาจากรถเช่าที่อาเธอร์เขาเช่ามาก็ถึงมาเจอเนี่ยแหละค่ะ
เพิ่งมารู้วันนั้นวันที่ตำรวจมาเปิด อืมเพิ่งมารู้ว่ามีฟาร์มกัญชาอยู่ เพิ่งมารู้
ที่ผ่านมาการเป็นอยู่ของชาวต่างชาติกลุ่มนี้เป็นไงทะเลาะกันไหมหรือว่าเสียงดังโวยวายอะไร
โวยวายนี่ทะเลาะกันไหมก็กลางคืนส่วนมากอะนะแล้วก็เลาะกันก็ก็หัวแล้วก็ดีกันแบบนั้นแต่ว่าจะมีหมุนเวียนกันไปทุกคืนเราก็ไม่รู้เพราะดึกๆกันเขาชอบมากลางคืน กลางวันเราไม่เห็นใครหรอก ต่าง ต่างคนต่างอยู่หัวรุ่งของวันจันทร์กันนะต่างดึก ตีหนึ่งสามสิบห้าที่ว่าเลาะกันตรงนั้นอะ ตรงรั้วตรงนั้นอะนะ
ลักษณะท่าทางการทะเลาะเป็นยังไงวันนั้นใครกี่คนยังไงเนี่ย
ก็ห้าก็หกเจ็ดคนหญิงมีหญิงไทยช่วยห้ามก็ฝรั่งด้วยแล้วก็ช่วยกันห้ามแต่ว่า พูดง่ายเป็นมวยอยู่คู่เดียว